สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็พบกับช่อง Dearkiko อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรากลับมาในคลิปของการรีวิวสกินแคร์ค่ะทุกคน โดยผลิตภัณฑ์ที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้เลยนะคะทุกคนอันนี้จะเป็น Roots Niacinamide 10% Whitening Serum นะคะ ก็คือจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ คือต้องบอกก่อนว่าความประทับใจแรกเลยนะ เขามีการทำ packaging ที่ดูแบบดูมีความออร์แกนิก ดูมีความแบบขาวๆเขียวๆเห็นปะดูมีความเป็นมินิมอลแล้วก็ดูแบบไม่เยอะจนเกินไปนะคะ ก็คือจะมีเป็นแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็คือจะมีเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบนี้ด้วยนะคะ ด้านหลังก็จะมีบอกแบบส่วนผสมอะไรต่างๆเนาะที่มันเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบนี้นะทุกคน เพราะว่าเขาใช้วัตถุดิบแล้วก็ผลิตจากญี่ปุ่นนะคะ ก็คือ made in Japan เลยทุกคน ดีไซน์ของ Product ก็เลยจะมีความเป็นแบบมีความญี่ปุ่นญี่ปุ่นอยู่หน่อยๆนะคะ โอเค การรีวิวของวันนี้นะ เราก็คือจะแบ่งเป็น2 part นะคะ ก็คือจะมีการบอกส่วนผสมของเจ้าตัว Roots Niacinamide 10% Whitening Serum ตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ part หลังเนี่ยก็คือจะเป็นแบบให้ดูแบบเนื้อแล้วก็เป็น before กับ after นะคะ นี่ก็คือจะเป็น packaging ด้านนอกนะคะ อันนี้คือแบบเราแกะลองใช้แล้วเนาะ แต่ว่าก็แบบเอามาเป็นใส่ให้ดูว่า packaging ตอนที่ได้มาเนี่ยมันเป็นแบบอย่างนี้นะคะ คือมันดูดีแล้วก็มีความมินิมอลนะคะ อย่างที่บอกเนาะ พอแกะออกมาเนี่ยขวดเนี่ยก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีความแบบมีความมินิมอลสูงมาก เวลาไว้ที่โต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยก็คือแบบน่ารัก แล้วก็ดูเรียบ แล้วก็ดูไม่รกนะคะ ก็คือจะเป็นประมาณนี้ ต้องบอกก่อนว่าผลิตภัณฑ์ของ Roots เนี่ยเขาจะมีเป็น 2 สูตรนะคะทุกคน ตัวที่เดียได้มาเนี่ยจะเป็นสูตร Niacinamide เนาะ 10% Whitening Serum อันนี้จะเป็นสูตรที่แบบเพิ่มความกระจ่างใส แล้วก็ลดความหมองคล้ำบนใบหน้า แล้วก็แบบลดพวกฝ้ากระรอยจุดด่างดำต่างๆนะคะ ส่วนอีกสูตรนึงเนี่ยจะเป็นสูตรแบบ cica ทุกคน ซึ่งจะเหมาะกับคนที่แบบผิวเป็นสิว เพราะว่าสูตรนั้นน่าจะมี centella มีใบบัวบกที่ช่วยแบบว่าปลอบประโลมผิวลดการเกิดสิวอะไรแบบนี้นะคะโอเคต่อมานะเดี๋ยวเราจะมาโฟกัสที่ส่วนผสมของเจ้า Roots Niacinamide 10% Whitening ตัวนี้นะคะ ตัวเนี้ยชื่อก็บอกแล้วใช่ไหมทุกคนว่ามันจะเป็นแบบ Whitening Serum มันก็คือจะเหมือนแบบช่วยเรื่องการลดความหมองคล้ำแล้วก็ลดรอยฝ้ากระ แล้วก็ลดรอยสิวนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือช่วยกระชับรูขุมขนด้วยทุกคน โดยตัวนี้นะคะจะมี 4 สารสำคัญหลักๆ ที่แบบช่วยเราเรื่องพวกนี้นะ สารสำคัญตัวแรกเลยนะคะ ทุกคนก็คือจะเป็นตัว niacinamide ตามชื่อของเขาเลย ก็คือมี niacinamide เข้มข้นถึง 10% ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องแบบลดจุดด่างดำแล้วก็ปรับผิวให้ดูกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ลดการเกิดสิว แล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนด้วยทุกคนอย่างเดียวใช่ไหมจะมีรูขุมขนบริเวณหน้าแก้มอย่างเงี้ยหลังจากใช้มาประมาณ 7 วันกว่าๆอย่างเงี้ยมันก็ดีขึ้นประมาณนึง แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอยากจะเห็นผลจริงๆอ่ะก็คือควรจะใช้ต่อเนื่องไปเป็นหลักเดือนนะคะ คือแบบเวลาใช้สกินแคร์หรืออะไรอ่ะก็ไม่ควรใจร้อนทุกคน เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่มันจะสามารถทำให้หน้าเราอ่ะดีได้ภายในข้ามคืนทุกคน get ใช่ปะอันนี้ก็คือแบบต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ต้องใช้ความใจเย็นนะคะ สารสำคัญตัวที่2นะคะก็คือจะเป็น arbutin นะคะทุกคน arbutin เนี่ยก็จะช่วยลดพวกแบบฝ้า กระแล้วก็พวกรอยดำรอยแดงนะคะ พวกสิ่งที่มันเกิดขึ้นบนหน้าเราเพราะว่าพวกแสง UV ที่มาแบบกระทบหน้าเรานะคะ ทุกคนก็คือตัวเนี้ย arbutin เนี่ยจะช่วยลดพวกเนี้ยได้อย่างมีประสิทธิภาพเลย แล้วก็สารสำคัญตัวที่ 3 นะคะ ทุกคนก็คือจะเป็น ascorbyl glucoside ค่ะทุกคนอันเนี้ยอะชื่ออาจจะงงและ ascorbyl glucoside คืออะไรใช่ไหมตัวเนี้ยก็คือจะเป็นอนุพันธ์วิตามินซีที่เสถียรนะคะ ทุกคนอันเนี้ยก็คือจะช่วยต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใส นอกจากนี้ก็คือยังจะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังเราอีกด้วยค่ะทุกคน แล้วพอมันช่วยสร้างคอลลาเจนเราใช่ไหมมันก็จะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยกลับมากระจ่างใสได้ แล้วก็ลดพวกรอยดำรอยแดงต่างๆ ด้วยนะคะ แล้วก็สารสำคัญตัวสุดท้ายนะคะ ทุกคนก็คือจะเป็นตัว tranexamic acid ใช่ไหมหลังจากที่สาร 3 ตัวแรกเนี่ยช่วยเรื่องแบบลดฝ้าลดกระผิวกระจ่างใสนู่นนี่นั่น สารตัวสุดท้ายเนี่ย tranexamic acid เนี่ยก็จะมาช่วยทำให้เราผิวแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยลดการอักเสบ แล้วก็ลดความไวต่อแสงต่างๆ ด้วยสำหรับคนที่แบบผิวเป็นสิวง่าย แล้วก็ผิวแพ้ง่ายแบบเราใช่ไหมเราเป็นคนที่แบบสิวขึ้นแบบง่ายมากนะคะ ทุกคนแล้วก็เวลามีรอบเดือนอย่างเงี้ยก็คือจะมีสิวขึ้นบ้างอยู่ประปรายสำหรับตัวนี้ก็คือแบบลองใช้แล้วรู้สึกว่ามันไม่แพ้ เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเขาไม่มีน้ำหอมทุกคนไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีซิลิโคนแล้วก็ไม่มีน้ำมันนะคะ ซึ่งมันอ่อนโยนต่อผิว แล้วก็เหมือนแบบคนที่แบบผิวแพ้ง่ายหรือผิวบอบบางเนี่ยก็คือสามารถใช้ได้นะคะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูตัวเนื้อผลิตภัณฑ์กันทุกคน อันนี้มันก็จะหมุนเปิดฝามาแบบนี้ใช่ไหมแล้วตรงนี้ก็จะแบบบีบเอานะคะ ปกติเวลาเราใช้เนาะเราจะใช้แค่ 2 ปั๊ม คือไม่ใช่ปั๊มหมายถึงว่า 2 หยดทุกคน เวลาเราหยดนะคะ เราก็จะหยดแค่แบบ2 ปั๊มเนาะแบบนี้ ตึก อย่างนี้แล้วก็แบบใช้ทั่วหน้าแล้วนะคะ ทุกคนเนื้อเซรั่มเนี่ยก็คือจะเป็นแบบใสๆแบบนี้เลยเห็นปะแล้วก็มีความแบบทาไปแล้วซึมไวมาก ตัว niacinamide เนี่ยหรือว่าวิตามิน B3 นะคะ ทุกคนก็คือเขาจะช่วยเรื่องความแบบผิวขาวกระจ่างใสอยู่แล้ว แล้วมันแบบมีความเข้มข้นถึง 10% น่ะมันก็จะค่อนข้างที่จะแบบเห็นผลอยู่นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวไปดูแบบ before after เลยว่าก่อนหน้านี้เราจะมีรอยแดงบริเวณนี้นะคะ แล้วหลังจากใช้ไปประมาณ 7 วันจนตอนนี้เกือบจะ 2 อาทิตย์แล้วนะคะ ทุกคนรอยเนี่ยลดลงแต่ว่าเรื่องรูขุมขนเนี่ยก็คือแบบเราจะมีเป็นบริเวณตรงหน้าแก้มนะคะ ก็รู้สึกว่ารูขุมขนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เห็นแบบชัดเจนขนาดนั้นว่ารูขุมขนเนี่ยกระชับมากอะไรแบบนี้เป็นเพราะว่าด้วยระยะเวลาตอนเนี้ยที่เราใช้เนี่ยมันยังไม่ถึงแบบเดือนขนาดนั้นมันอาจจะประมาณแบบ 2 อาทิตย์ใช่ไหมแต่บอกเลยว่าพวกรอยอย่างเงี้ยคือมันเห็นเร็วเร็วมากจริงทุกคน แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าต้องเป็นรอยที่แบบเกิดใหม่เนาะไม่ได้เป็นรอยที่แบบเพื่อนๆเป็นมานานมากแล้วเพิ่งมาใช้อย่างเงี้ยถ้าแบบนั้นนะก็คือต้องแบบใจเย็นแล้วก็ต้องใช้เวลานิดนึงแล้วก็ต้องใช้เป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ เช้าเย็น แล้วก็ตัวเนี้ยอย่างที่บอกนะคะ ทุกคนว่าเขาซึมไวมากสามารถใช้แบบก่อนแต่งหน้าได้แล้วก็คือแต่งหน้าต่อไปก็คือแบบไม่มีปัญหาเรื่องความเหนอะความแบบมันหรือความแบบเยิ้มหรืออะไรก็คือเราไม่เป็นเลยนะคะ ไปดูภาพ before กับ after ได้เลยทุกคนเรารู้สึกว่าค่อนข้างประทับใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวนี้ก็คือช่วยปรับผิวของเราให้ดูสีผิวเนี่ยสว่างใสมากขึ้น ก็คือแบบดูมีผิวที่ดูสม่ำเสมอ แล้วก็ลดพวกจุดด่างดำกระชับรูขุมขนเนี่ยได้ประมาณนึง แต่ว่าก็ต้องลองใช้กันต่อไปนะคะ แล้วก็เป็นส่วนผสมที่ช่วยดูแลผิวเราได้อย่างแบบครอบคลุมนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นสิวผิวหมองคล้ำเนี่ยก็คือสามารถแบบลองใช้ตัวนี้ดูทุกคน ยิ่งคนที่เป็นแบบเหมือนรอยหรือว่าอะไรแบบเนี้ยถ้าอยากแบบอยากให้ผิวดูกระจ่างใสมากขึ้น เรียบเนียนแล้วก็ดูแบบดูสม่ำเสมออ่ะก็คือลองเปิดใจใช้น้องตัวนี้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะถ้าทุกคนอยากลองเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านวัตสันทั่วไปเลย แล้วก็ถ้าไม่อยากออกไปซื้อเนี่ยก็คือตัวนี้เขามีขายที่วัตสันออนไลน์ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description box ข้างล่างเลยเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะมีขนาด 20 ml นะคะ ทุกคนจะอยู่ที่ราคา 690 บาท ซึ่งถามเราว่ามันคุ้มไหมเราก็คิดว่ามันอยู่ใน range ที่โอเคเลยนะ เพราะว่าเขามีไนยาซินามายหรือว่าวิตามิน B3 เนี่ยที่ค่อนข้างที่จะแบบเข้มข้น แล้วก็หลังจากใช้ประมาณ 2 อาทิตย์เนี่ยรู้สึกว่ามันเห็นผลได้ดีนะคะ ก็คือจะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับการมารีวิวสกินแคร์ตัวใหม่นะคะ ที่เราเพิ่งได้ลองมาในช่วงนี้เนาะก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เดียด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดียก็ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย